นี่ครับ กลับมาผ่อครับ นี่แหมคนครับนี่ อันนี้ก็บ่ธรรมดาเหมือนกันครับ กู้หูผมครับ ถ้าบ่มีผมนี่ก็จวดๆ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเป็นภาระเนาะ กู้หูครับ กู้หู นี่ครับ ผ่อครับ ประสบการณ์ก็ใกล้เคียงกันครับ เรื่องประสบการณ์ ก็แล้วแต่ความชำนาญนะครับ พัฒนามาจากงานชั่วโมงครับ กับความตั้งใจด้วยครับเนาะ ก็ต้องใช้สมาธิด้วยครับ งานนี้ ผมได้ว่าเทียบบ่ติดแล้วครับ สองหนุ่มก็ไล่กันครับ พุ้นครับ น้องมันก็อยู่พุ้น ประมาณ 10 พะโนครับ นี่ก็ไล่กันมาครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นนัมเบอร์ 2 ครับ ของกลุ่มครับ วันนี้ผมก็มาแอมแปะเปิ้นนะครับเนาะ แอมแปะเปิ้นนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องผ่อลายของกิ่งด้วยนะครับ นี่ครับ สำเร็จแล้วครับ ก็ไปครับนี่ นี่ครับ งานเหมาครับ ก็คนใดก็ขยัน คนใดก็อดทนก็ได้เงินครับ คนใดก็บ่สู้ก็ได้ตามแฮงที่เฮานี่ครับ บ่ว่ากันครับเนาะ เรื่องแฮงมันบ่เต้ากันครับ เรื่องความตั้งใจก็บ่เต้ากันครับ นี่ครับ เป็นนี่ครับ ได้แล้วครับ สามต้น ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครับ สามต้นก็ดอน 50 นะครับเนาะ ตีเฉลี่ยครับ ดอน 50 ก็ประมาณ 30-40 กว่าบาทบ้านเฮาครับ 1 นาทีครับเนาะ กว่าจะได้สุดโลปุ้นก็ 100 กว่าเหรียญครับ 100 กว่าเหรียญก็ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ 2,000 กว่าบาทครับ แต่วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 2 ถึง 3 โลครับ ก็แล้วแต่ความยากง่ายครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปผ่อคนต่อไปครับ ผมก็จะเก็บไปเป็นคนเป็นคนนะครับเนาะ ครับ แลงแล้วครับ บ่ไหวครับ หมดแฮงแล้วครับ นี่ก็สู้มาหมดวันแล้วครับ นี่ก็ 4 โมงแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะเลิกงานละ โอ้ บ่ไหวครับ วันพูกก็มาสู้ต่อนะครับเนาะ ก็ตัดหิ่งขึ้นมาหาเมียสักหน่อยครับ บัดดี้ไปนาพุ้นแล้วครับ บ่รอเลยวันนี้ สงสัยวันนี้จะได้อยู่ชมรมเมียนายครับ อยู่หลังหมู่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเลิกงานแล้วครับ ไปมันสักหน้อยก็เลิก เดี๋ยวไปผ่อที่บ้านครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวใดกันครับเนาะ ไปขอสรุปยอดกันที่บ้านครับ อ๋อ นี่เขาจะทำยอดกันต่อได้นะครับเนาะ แต่ก็กินยากอยู่ครับ แต่ก็อดเอานะครับเนาะ ก็ช่วยกัน ช่วยกันไปครับ งานมันก็มีง่ายพ่องยากพ่องครับ วันเฮาปะง่ายเฮาก็ได้ไวนะครับเนาะ วันเฮาปะงานยากก็ประคองไปครับ ให้มันได้เป็นรายวันไปครับ แต่วันนี้ก็เหลือน้อยนะครับ จะสุดนะครับเนาะ แต่ถ้าจะเอาถึงสุดก็น่าจะค่ำครับ แต่ว่าเอาไว้มาซ้ำวันพูกนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปพ้อกันที่บ้านครับ ว่าวันนี้ผมจะทำยอดตัวไหนครับเนาะ เดี๋ยวไปพ้อปะกะตืนกำ ไปพ้อบอกชีทกำครับว่า ต้น โลหนึ่งมีกี่ต้นแต๊ครับ เราได้กี่ต้นครับเนาะ เราจะได้คิดเงินเป็นวันๆ ครับ ว่าวันนี้เราทำมันงานได้ประมาณตัวใดครับ แต่ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ มันเป็นงานเหมาครับ เฮามีแฮงเฮาก็สู้ครับ บ่ ถ้าว่าอันมันหนักก็เฮาก็ถอยสักหน้อย ก็ปลูกก็มาเริ่มต้นใหม่ครับ วันหนึ่งก็เป็นของเฮาครับ มันก็มีปะวันง่ายวันยากนะครับเนาะ วันง่ายเฮาก็เต็มที่ วันยากก็ได้เงินแค่น้อยครับ ครับ ฮอดที่บ้านครับ
ก็เป็นไปแล้ว
ตัว